วันนี้ผมมาอยู่ที่อีกช็อตหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นช็อตยากสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นเลยนะครับนั่นก็คือการเล่นหลุมพาร์ 3ยาวนะครับอย่างไรไม่ให้เสียสกอร์นะครับ สวัสดีครับ ผมโปรนพ นพคุณวหล่อนะครับ Director of Instruction ที่ Golfing Ground Performance Center นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อีกช็อตหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นช็อตยากสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นเลยนะครับ นั่นก็คือการเล่นหลุมพาร์ 3ยาวนะครับ อย่างไรไม่ให้เสียสกอร์นะครับ ก็ตอนนี้นะผมอยู่ที่สนามกอล์ฟสุภาพฤกษ์ที่หลุม 2 นะครับ ซึ่งถ้าใครที่เคยมาเล่นที่สนามกอล์ฟแห่งนี้เนี่ยก็จะทราบดีว่าหลุมที่2เนี่ยเป็นหลุมที่ ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นักกอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเสียสกอร์ที่หลุมนี้นะครับ เพราะว่าเป็นหลุมพาร์ 3ที่ค่อนข้างยาวนะครับ ทางขวามีน้ำตลอดแนว หน้ากรีนมีบังเกอร์นะครับ แล้วก็จุดตกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้น จุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือที่แท่นโปรแท่นหลังสุดนะครับ ระยะจากแท่นเนี่ยก็คือ 200 หลาถ้วนเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เรามาเล่นสนามกอล์ฟแต่ละสนามนะครับ อยากจะให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยลองสังเกตที่ scorecard ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าหลุมที่เราเล่นนั้นระยะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใน 18 หลุมจะมีหลุม อยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือหลุมที่ง่ายนะครับ หลุมที่เราสามารถทำสกอร์ได้ หลุมที่ไม่ง่ายไม่ยาก คือหลุมที่เราสามารถทำสกอร์ได้หรืออาจจะเสียสกอร์ แล้วก็หลุมที่ยากหรือว่าเป็นหลุมที่เรามีโอกาสที่จะเสียสกอร์กว่าได้สกอร์นะครับ ดังนั้นอย่างเช่นหลุมนี้นะครับเป็นหลุมหนึ่งในหลุมที่ผมคิดว่าเป็นหลุมที่ยากก็โอกาสที่จะเสียสกอร์นั้นมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับหลุมพาร์ 3หลุมนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันว่าเรามีวิธีการเล่นอย่างไร มีวิธีการคิดอย่างไร เมื่อต้องเจอหลุมพาร์ 3ยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีอุปสรรคที่ขวางอยู่รอบๆกรีนแบบนี้นะครับ ผมมี3ขั้นตอนหลักๆนะครับที่จะให้นักกอล์ฟเนี่ยลองไปทำดูลองไปใช้ดูนะเพื่อที่จะเล่นหลุมพาร์ 3เนี่ยไม่ให้เสียสกอร์นะครับหรืออาจจะได้สกอร์ด้วยซ้ำไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดูระยะก่อนนะครับว่าหลุมที่เราเล่นนั้นระยะเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นหลุมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ200 หลาเนี่ยคือถึงกลางกรีนนะครับ ดังนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า 200 หลาเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณเหล็ก 6 หรือว่าเหล็ก 5 ประมาณนี้นะครับคือเพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบระยะแล้วนะครับให้ท่านเลือกเหล็กที่ ท่านสามารถที่จะตีเกินระยะ 200 หลาได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องเข็นนะครับอย่างในเคสของผมเนี่ยถ้าผมใช้เหล็ก 6 เนี่ยผมจะต้องตีค่อนข้างรุนแรงสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าผมเลือกที่จะใช้เหล็ก 5 หรือว่าแม้กระทั่งไฮบริดเองเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะตีได้อย่างสบายๆนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะครับทำไมเราต้องเลือกเหล็กที่เราสามารถที่จะ carry ตีระยะได้ตาม ระยะที่เรามีตรงนี้ หรือว่าระยะที่เราสามารถที่จะตีถึงกรีนได้ก็คือว่าการที่เราเลือกเหล็กที่ยาวกว่าระยะที่เราจำเป็นเนี่ยนะครับจะทำให้ลดความกดดันครับให้เราตัดอุปสรรคอยู่ที่อยู่หน้ากรีนหรืออุปสรรคที่อยู่สั้นเนี่ยออกไปได้นะครับข้อที่2นะครับก็คือการปักทีนั่นเองนะครับนักกอล์ฟหลายท่านนะครับชอบที่จะไม่ปักทีในหลุมพาร์3นะครับเพื่อที่จะต้องการการเข้าปะทะลูกที่มีสปินเยอะหน่อยนะครับการเข้าปะทะลูกแบบกดนะครับซึ่งก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าการที่เราไม่ปักทีในหลุมพาร์3เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับหลุมพาร์3ที่มีระยะค่อนข้างสั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกเหล็กสั้นหรือว่าเหล็กกลางแล้วก็การเข้าปะทะลูกให้โดนเต็มๆนั้นอาจจะทำได้ไม่ยากแต่ว่าถ้าเป็นหลุมพาร์3ยาวๆแบบนี้นะผมแนะนำให้ปักทีจะดีกว่านะเพราะว่าการปักทีเนี่ยจะช่วยลดข้อผิดพลาดในการเข้าบอลที่ไม่สม่ำเสมอหรือว่าการตี top ลูกการตีหลังลูกการปักทีนะครับที่ไม่ยาวจนเกินไปปักทีให้สั้นนะครับแต่ว่าลอยเหนือจากพื้นเล็กน้อยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าบอลได้อย่างเต็มมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็หน้าไม้ปะทะลูกได้อย่างหนักแน่นมากขึ้นนะครับข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือการสวิงที่ความเร็วไม่ต้องเต็มร้อยนะครับผมแนะนำให้ สวิงที่ความเร็วประมาณ 80% นะครับเพราะว่าจากทั้งข้อแรกและข้อ2นะครับข้อแรกเนี่ยเราเลือกเหล็กที่เผื่อไว้แล้วนะครับที่ระยะที่เราถึงสบายๆนะครับข้อที่2เราปักทีขึ้นมาเพื่อให้โดนเต็มดังนั้นข้อสุดท้ายเราไม่จำเป็นที่จะต้องตีเต็มร้อยนะครับอาจจะตีแค่ 75 หรือว่า 80% เท่านั้นนะครับการตีที่ความเร็ว 75 หรือ 80% นะครับจะทำให้วงสวิงของเราเนี่ย smooth นะครับลื่นไหลมากขึ้นแล้วก็ วงสวิงเป็นธรรมชาติมากขึ้นไม่ต้องพยายามเข็นซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ลำดับร่างกายตอน downswing เนี่ยมีความสม่ำเสมอมากขึ้นและการจัดลำดับร่างกายเนี่ยก็จะทำให้เราทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นหลุมนี้นะผมเลือกที่จะตีไม้ไฮบริดนะครับโดยจับโช้คนิดนึงนะครับแล้วก็ปักทีขึ้นมาสูงหน่อยแล้วก็จะลองตีที่ความเร็วประมาณ 80% นะครับสุดท้ายแถมอีกนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของแนวคิดในการที่เล่นหลุมพาร์3ยาวนะครับอย่างที่เราอันนี้ผมเรียนไปนะครับการเล่นหลุมพาร์3ยาวเนี่ยเป็นหลุมที่โอกาสในการทำสกอร์เนี่ยค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับสิ่งที่นักกอล์ฟมักจะพลาดกันก็คือพยายามที่จะตีบุกจนเกินไปพยายามที่จะตีเข้าหาธงจนเกินไปนะครับซึ่งบางทีเนี่ยธงปักอยู่ในตำแหน่งที่ยากนะครับและเมื่อเราตีพลาดแล้วเนี่ยเราอาจจะตีเข้าไปในอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นตกน้ำตกทรายนะครับตี OB สามารถเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นจงคิดว่าหลุมพาร์3ยาวเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนหลุมพาร์4สั้นนั่นเองนะครับการคิดแบบนี้นะครับถ้าเราคิดว่าหลุมพาร์3ยาวเป็นพาร์4สั้นเนี่ยแล้วก็กรีนเนี่ยคือแฟร์เวย์นะครับ การคิดแบบนี้จะช่วยให้เราตีได้สบายใจมากขึ้นแล้วก็ไม่พยายามที่จะตีเข้าหาธงมากขึ้นนะครับแค่คิดว่าจะตีให้อยู่ในแฟร์เวย์เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะตีเป็นอย่างไรในหลุมนี้ครับ